ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้เหมืองทองจังหวัดพิจิตรหลายคนนั้นไม่รู้ตัวว่าตัวเองตกอยู่ในอันตรายนะครับหลังจากที่พบว่าตัวเองมีเลือดปะปนสารโลหะหนักก็ยังไม่รู้ว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนี่คือภารกิจที่ทีมแพทย์ที่ลงไปตรวจสอบต้องอธิบายให้เข้าใจและพวกเขาไม่มีทางเลือกเตรียมที่จะเข้ามายื่นหนังสือขอความช่วยเหลือจากนายกรัฐมนตรีติดตามกับคุณ Phattraporn Tanngam ครับ
พนักงานที่ทำงานในเหมืองแร่ทองคำของบริษัทอัครารีซอร์เซสจำกัดมหาชนหลายคนต่อแถวเข้ารับเอกสารรายงานผลตรวจร่างกายกับคณะแพทย์จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ที่ร่วมกับมหาวิทยาลัยรังสิตส่งมอบผลตรวจให้หลังสุ่มเจาะเลือดและปัสสาวะชาวบ้านไปตรวจ 4 ครั้งตั้งแต่กลางปีที่แล้วและเปิดเผยผลตรวจเมื่อสัปดาห์ก่อนพบประชาชนในชุมชนรอบเหมืองแร่ทองคำ 400 คนมีสารโลหะหนักอยู่ในร่างกายจากจำนวนที่ตรวจทั้งหมด 731 คนในจำนวนนี้แม้ยังไม่มีตัวเลขยืนยันแน่ชัดว่ามีพนักงานที่ทำงานในเหมืองกี่คน แต่คณะแพทย์จากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ได้อธิบายให้พนักงานเหมืองกลุ่มนี้ที่บางคนมีสารโลหะหนักในร่างกายเข้าใจในเบื้องต้น
ก็ไม่ค่อยเข้าใจ
ไม่ค่อยเข้าใจ อันนี้ปกติหรือยังไง
สารตัวเนี้ยมันไม่ได้ทำอะไรเฉียบพลัน ยกเว้นสารหนูแต่ถ้าค่อยๆสะสมเนี่ยมันทำให้เราแย่ นะจ๊ะ
คนนี้แมงกานีสคนนี้ก็สูง สูงกว่าคนนี้แต่น้อยกว่าคนนี้
เดี๋ยวนะ
1.3 อันนี้ 1.3
น้อยกว่าอันนี้ 1.2
อันนี้2ก็คือเรียงมาไม่ใช่นางงามนะเรียงกันมา
เนี่ยให้อาจารย์
มีดาวเพราะฉะนั้นผลเนี่ยเก็บเอาไว้สำหรับเวลาตรวจร่างกายประจำปี กับเหมืองเนี่ยให้เขาดูด้วยให้ทางคุณ
พนักงานบางคนยังไม่ทราบว่าจะต้องทำอย่างไรและตัดสินใจอย่างไรเมื่อพบว่าร่างกายตัวเองมีสารโลหะหนัก
รู้สึกว่ามันจะมีผลกระทบต่อสุขภาพเราบ้างไหมคะ
มีแน่
แล้วเราจะทำยังไงกัน
เราไม่รู้จะทำยังไง แต่อยู่นี่ตั้งก็เกิดแล้วอ่ะ ตั้งก็เกิดเลยอยู่เนี่ย
ค่ะทำงานในเหมืองมากี่ปีแล้วคะ
3 ปี
3 ปีแผนกอะไรคะ
สิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อมเขาทำหน้าที่อะไรกันคะตรงนี้
ปลูกต้นไม้ฟื้นฟูดินฟื้นฟูต้นไม้
วันนี้มีค่าอะไรเกินนะคะ
ก็มีเกินเนี่ย
แมงกานี
แมงกานี
รู้ไหมว่ามันจะมีผลอะไรต่อร่างกายเรายังไง
ไม่รู้
แม้ยังไม่มีหน่วยงานใดพิสูจน์ได้ว่าสารโลหะหนักเข้าไปอยู่ในร่างกายชาวบ้านได้อย่างไรแต่ทางการแพทย์อธิบายว่าสารแมงกานีสส่งผลต่อระบบประสาททำให้ร่างกายอ่อนแรงสั่นและเป็นโรคพาร์กินสันส่วนสารหนูส่งผลต่อระบบผิวหนังทำให้คันเป็นผื่นเป็นตุ่มใสและมะเร็งผิวหนังนอกจากนี้ส่งผลต่อระบบการทำงานของไตและตับ อธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่หรือกพร.สั่งเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบในพื้นที่ว่าเหมืองแร่ได้หยุดถลุงทองคำแล้วหรือไม่หลังจากมีคำสั่งให้บริษัทอัครารีซอร์เซสรับทราบนับจากวันที่ 14 มกราคม 2558 เป็นเวลา 30 วันและให้รายงานผลให้กพร.รับทราบ
แต่ผมจะดูว่าบริษัทเนี่ยจริงใจหรือไม่ ถ้าบริษัท ฝ่าฝืนคำสั่งนี้ เราจะเสนอ รัฐมนตรีเพิกถอนใบอนุญาตเลยครับเพราะถือว่ารุนแรงมากนะครับ
เมื่อยังหาเจ้าภาพแก้ปัญหาไม่ได้ทำให้วันพรุ่งนี้ตัวแทนชาวบ้านจะยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เพื่อขอให้มีคำสั่งด่วนตั้งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ และกลุ่มนักวิชาการ เป็นหน่วยงานกลางแก้ปัญหาที่ยังไม่มีทางออก Phattraporn Tanngam ไทยพีบีเอส รายงาน